นี่คือ Focal TV ครับ สิ่งประดิษฐ์ใหม่เพื่องานโฆษณาประชาสัมพันธ์ อีกทั้งยังเหมาะกับงานจัดบูธนิทรรศการ ด้วยรูปลักษณ์และเทคโนโลยีการทำงานที่ทันสมัย ซึ่งจะช่วยให้คุณสะดวกสบายทำงานง่าย น่าสนใจมากยิ่งขึ้นครับ ด้วยระบบ TouchScreen MultiMedia สเปคเครื่องครับ ขนาดกว้าง 80 เซนติเมตรสูง 2 เมตรครับ เคสเป็นแบบ built-in จากโรงงานพร้อมขาตั้ง จอแสดงผลเป็นแบบ touchscreen ขนาด 55 นิ้วความละเอียดสูงครับ สามารถเชื่อมต่อการแสดงผลได้ทั้งจาก PC โน้ตบุ๊กหรือโดยการเซฟโหลดไฟล์เก็บไว้ในตัวเครื่องเพื่อการแสดงผลได้ด้วยตัวเอง โดยไม่ต้องใช้ PC หรือโน้ตบุ๊กก็ได้ครับ TouchScreen Multimedia ยังสามารถเชื่อมต่อกับระบบอินเทอร์เน็ตได้ทั้งจากระบบ LAN Wi-Fi ทั้งในบ้านสำนักงานหรือแม้แต่จากระบบโทรศัพท์มือถือครับ TouchScreen Multimedia ยังสามารถเชื่อมต่อโลกออนไลน์กับสื่อพวกโซเชียลมีเดียยอดนิยมไม่ว่าจะเป็น Facebook Line YouTube หรือแม้แต่ใช้เรียกดูข้อมูลจากเว็บไซต์ต่างๆ เพื่อใช้แสดงผลไว้ที่หน้าจอหลักพร้อมๆกันได้อย่างสะดวกสบายครับ จอแสดงผลยังสามารถย่อขยายซูมภาพเข้าออกได้ตามความต้องการครับ การแสดงผลของจอต่างๆ ยังสามารถโชว์พร้อมกัน หรือสลับไปสลับมากับภาพนิ่งภาพเคลื่อนไหว พร้อมทั้งระบบเสียงในตัวได้อย่างสะดวกสบายนะครับ มีคีย์บอร์ดครับ ซึ่งมีให้เลือกทั้งเป็นภาษาไทยภาษาอังกฤษครับ ใช้นำเสนอข้อมูลได้ไม่ว่าจะเป็นพวก Word Excel นะฮะหรือว่าจะเป็น PowerPoint นะครับสำหรับ Office สำนักงานก็ใช้ได้ด้วยเช่นเดียวกันครับ พร้อมด้วยบริการที่คุณเลือกได้ครับ ทั้งแบบเช่า ซื้อหรือรูปแบบบริการจ้างเหมาสื่อประชาสัมพันธ์แบบรายปี สนใจจอภาพ TouchScreen MultiMedia ติดต่อได้ที่ GreaterMultimedia ครับ โทร 091-848-6633 คิดถึงสื่อนึกถึงเราครับ